Reach to the sky from the bottom, living out the dreams that have all came true. Now I'm trying to reach to the stars from the heavens, never giving up like they thought I'd do. Do still I'm trying to reach to the sky from the bottom, living out the dreams that have all came true. Now I'm trying to reach to the stars from the heavens, never giving up like they thought I'd do. This is all I know, all I know, all I know, all I know. This is all I know, all I know, all I know, all I know. This is all I
หลังจากที่นวดเสร็จเนี่ยนะพอล้าทำไงเติมพลัง ด้วยอาหารกลางวันที่ค่อนข้างจะพิเศษมาก พิเศษเลยทีเดียวนะสำหรับอาหารกลางวันน่ะ
เกี๊ยวหนองบัวซีฟู้ดนะครับซึ่งอยู่ตรงหาดทรายขาวบางปูครับผมซึ่งร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมประทับใจนะเพราะผมเป็นคนชอบกินอาหารทะเลอยู่แล้ว
เป็นไง เมื่อยล้า
ช่วยได้เยอะมาก
เออ
ดีมาก
วันนี้ไปปีนไอ้ tree top ได้อีกสี่รอบอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
พอพอก่อนพอก่อน
ไม่เอาเหรอ
ไม่ไหวแล้วพี่
มันหายเมื่อยแล้วมันฟิตอ่ะ
โอ้ยเก็บแรงไว้เล่นน้ำดีกว่า
แต่ว่าทำไมเราไม่มากินข้าวออกมากินข้าวข้างนอกเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะเพราะจะได้อารมณ์แบบฝรั่งนิดนึงอ่ะแต่ว่านี่เห็นฝรั่งคนมากิน
เออครับผม ได้แล้ว อืม
แต่นี่มันร้านอะไรฮะคุณป๊อป
แต่ ร้านอะไรอ่ะคุณแม็กอ่า
<laughs> เป็นร้านอ่ะเกี๊ยว
เกี๊ยวหนองบัว
หนองบัว
หนองบัว
ซีฟู้ดครับผม
เออนั่นแหละ
เกี๊ยวหนองบัวซีฟู้ดซึ่งเราอยู่หาดอะไรนะ
หาดอะไรหาดสะเก๊า
ไก่แบ้
ไก่แบ้อยู่เหรอ
ไม่ใช่แต่หมายถึงตอนเราอยู่หาดไก่แบ้แต่เรามากินข้าวที่
เออ ทรายขาว
อ่า White Sand Beach
ลูกสาวสวยข้าวเหนียวหวาน
อ่า ข้าวเหนียวหวานเนี่ยนะ
มะขามดี
อืม เออ
แต่ทำไมเราต้องมากินร้านนี้ครับ
ร้านนี้มันมีชื่อเสียงครับคุณแม็กครับ
เอ้ยชื่อเสียงยังไงฮะ
นะชื่อเสียงดีด้วยนะ
ชื่อเสียงดีเหรอ
เออร้านนี้เขามีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ในตัวเมืองอ่ะถ้ารู้เลยร้านเกี๊ยวหนองบัว
เกี๊ยวหนองบัว
เปิดมาสามสิบปี
สามสิบปีแล้วเหรอ
อืม
หมายถึงที่เนี่ยนะ
ในเมืองนะ ไม่ไม่ในเมืองที่นี่สิบสี่ปี
อ๋อคือ
ดูจากป้าผมดูจากป้า
อ๋อว่ามีมีรอบรอบวงอยู่
<laughs> อ่าใช่มีรอบวงอยู่
ก็คือในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ใช่
มีสาขาหนึ่งละ
มีร้านเกี๊ยวนี่สาขาดั้งเดิม
อ่า ใช่
ดั้งเดิม
เกี๊ยวหนองบัว
เกี๊ยวหนองบัว
อยู่ในเมืองเลย
ที่นั่นนะสามสิบปี
เออ
จนดังมาก
เออ
คนก็ชอบกินกันมาก
ก็ขยายมานี่
ก็มีมาที่ Kohchang หน่อยนึง
ที่นี่เลยอีกสิบสี่ปี
สิบสี่
แต่ไม่ใช่ว่าเพิ่งมานะสิบสี่ปีแล้ว
สิบสี่ปี
โอ้เก่าแก่มาก
แต่ว่ามาที่นี่ก็ไม่ได้ขายเกี๊ยวนะ
อ่า
อ่าขายฟูลซีดด้วย
ซีฟู้ด
<laughs> นึกว่าไม่ทัน
ที่ Kohchang นี่นะ
อ่า
นอกจากเกี๊ยวแล้วก็จะมีซีฟู้ด
อ่า
มีอาหารตามสั่ง
อ่า
ที่สำคัญหกโมงเย็นเนี่ยมีบาร์บีคิวด้วย
อืม
อ๋อ
อืม
มีบาร์บีคิวด้วย
ก็คือเขาจะมีบาร์บีคิวปิ้งย่าง
เพราะที่นี่เขาเห็นเหลงว่า
เล่นเห็น
เอาซีฟู้ดมันขายได้
อ่าใช่ก็คือกระจายออกมาเลย
มาเป็นจริงเลยอะ
เออ นั่นแหละ
ที่สำคัญไม่ได้เปิดแค่ตอนเย็น
ใช่เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
เริ่มกันตั้งแต่เจ็ด ถึงสี่ทุ่มเลย
เออสี่ทุ่มร้านนี้มาไงฮะ
เดี๋ยวก่อนอย่าบอกว่าอาหารเช้าก็มี
เออใช่
breakfast
อ่า
ใครที่โรงแรมไม่ให้กิน breakfast
ถั่ว
ก็มานี่ได้
นี่เลยเอาซัดกันไป
ถั่วต้ม อ่ามาเลย
นะ ก็มาง่ายๆอยู่หาดทรายขาว
ครับ
ตรงหาดทรายขาวให้สังเกตว่า
อ่า
จะมีป้ายใหญ่อะมีร้านนี้ร้านใหญ่นะ
เออร้านใหญ่ร้านใหญ่
แต่ถ้าจะจุดสังเกตการณ์ก็คือจะตรงข้ามกับบ้านปูรีสอร์ท
บ้านปูที่แถวสมุทรปราการนะ
ไอ้ยอันนั้นบางปู
อันนี้แหละ
เอ้า อันเนี้ย
อันนี้ที่นัดกันมา
อันนี้ที่นั้นกันเหรออ่าเออเออแต่ช้าไปนิดนึง
คือได้ใช้แต่ช้าหน่อย อยากให้อดใจ
ก็คือบ้านปูรีสอร์ทจะอยู่ตรงข้ามกัน
ครับผม หาไม่ยากอ่ะ
เอ่อ
อืม
หาไม่ยาก
อืม
ง่าย
แต่ว่าจะกินอะไรกันบ้างนี่เป็นหน้าที่ของ
ๆขอเชฟป๊อปเป็นคนเสนอ
วันนี้เชฟป๊อปมาแล้วเหรอ
นี่
เอาวัดลมเอาวะ
เอ้ยใจเย็น
ฮะ
เขาชอบเรา หาเรื่องเขาตลอดเลย
นึกว่านึกว่านึกว่าจะมีเรื่องนึกว่าจะมีเรื่อง
อ๋อ คือเชฟป๊อปกินนี้ดูทางลมแล้ว
ใช่ว่าจะเสิร์ฟอาหารได้หรือยัง
อ่า
อ่า เค็ม เค็ม
<laughs> โอเค
เออนะก็
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงอาหารกำลังมา
อยากสั่งเองไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ขอขอขอโอเครอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเด็ดเลย
เด็ดนะเด็ดนะ โอเค
เด็ดยิ่งกว่ากะเพราอีก
Reach to the sky from the bottom, living out the dreams that I've all.
อาหารกลางวันมื้อของวันนี้นะครับเป็นอีกมื้อหนึ่งที่โดนจัดหนักโดยเจ้าของร้านอีกแล้วนะครับก็คือ เข้าไปเนี่ย จัดอาหารมาให้โอ้โหเดี๋ยวนะฮะ ห้าหกอย่างอ่ะ
โอ้โห
<laughs> เป็นไง
ชุดใหญ่
เข้าไม่อยากเหมือนกับใครก็อย่างเงี้ยแหละ
เอาใหม่ไหม
ไม่เอาแล้ว
เออเหรอพอแล้ว
เดี๋ยวหลังเสีย
โอเค
แล้วที่ป๊อปจัดมานี่เยอะมาก
เออ อ้าวแน่นอนผมเป็นคนชอบกิน
ใหญ่ตลอดเลยนะ
อ่า
แล้วรายการอาหารคือกินสามคนปกติ
นี่รายการอาหารหรือรายการท่องเที่ยวเนี่ย
ใช่
เออแต่ว่ากินดีอยู่แล้ว
แล้วมาเที่ยวสามคนใครก็สั่งขนาดนี้หลอกลวง
อ้าวเรามีอีกหลายคน
หกอย่างอ่ะ
อันนี้ไม่ได้กินแค่พิธีกร
เออ มีทั้งผู้กำกับช่างภาพโปรดิวเซอร์
นะรถ
คนมาช่างไฟขับรถ gaffer editor โปรดิวเซอร์โปรโมเตอร์
กราฟเฟอร์ สิบกว่าชีวิต
แฮมเมอร์ฮะ
เอาเรื่องอาหารดีกว่า
อ๋อ
ไปเรื่อยๆอะ
ขอ จริงๆอยากแนะนำอย่างแรกนะครับท่านผู้ชม
อะไรวะ
บะหมี่เกี๊ยว
อ๋อนี่ต้องต้องพูดถึง
อาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ง่ายๆสำหรับพวกคุณนะ
ครับ
แต่ผมมองว่ามันง่ายใช่แต่ว่าที่เนี่ยเขาทำเส้นเอง
แต่ว่า
เส้นกับเกี๊ยวเนี่ยเขาทำเองผมเลยแนะนำก่อนเลยอย่างแรก
อ่า ก็คือที่เขาเขาเขาดังเนี่ยก็คือ
คือเป็นเป็นที่มาไหม เออดัง
เออ
เริ่มจากทำบะหมี่และเกี๊ยว
ก้าวแรกของเขาคือหมี่เกี๊ยว
แล้วแล้วมันเป็นลิงก์กับชื่อร้านด้วย
เออ
ก็คือเขาอยู่หมู่บ้านหนองบัว
บัว
เออ
อยู่ที่อำเภอเมือง
อ่า
ก็คือทำจนดังอ่ะดังแล้วมีร้านใหญ่ในอำเภอเมืองก็ถึงมาที่นี่นี่คือที่มา
อืม อ่า
อันนี้คือจุดจุดเริ่มต้นของร้านนี้เลย
จุดเริ่มต้นก้าวแรกของเขา
ใช่อันนี้คือเลยเราจำเป็นจะต้องลองเพราะอยากรู้
ปูนิ่มผัดพริกเกลือ
โอ้เห็นชัดเลยยกเห็นชัดมากเลย
ใช่ อันนี้ผมสั่งเองว่าผมชอบ
ครับปูนิ่มเหรอ
ชอบกินปูนิ่มอ่
ขอลองบ้าง
อืม
า
ปูนิ่มนี่คือพันธุ์ของปูใช่ไหมฮะ
ปูนิ่มใช่ครับมันตัวนิ่มๆตัวดำๆเลย
แต่คือไม่มีกระดอง
ไม่มีไม่มี
อืม
นี่ป๊อปชอบมากเลยเห็นบอก
เออใช่
อืมอืม
ปลากระพงทอดน้ำปลา
นั่นน่ะรู้
อ๋อนี่เป๊ะเป๊ะ
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
รู้
โอ้
ทะเลผัดฉ่า
รู้
อ่าต้มยำน้ำข้น
เออ ทุกอย่างกิน
<laughs> เอาข้าวไหม
ตรงนี้เลย
เออเออเอาสวย
ขอลองปูนิ่ม
จะเอาเต็มเต็มหรือเอาน้อยๆ
เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ย นั่นมันเทปไหนนะ
เอาคุณคุณเอาไหมพี่เอาไหม
เอาสิ
ผมชอบไอ้เนี่ยเอ่ออะไรนะ ทะเลผัดฉ่าทะเลผัดฉ่าเรียกว่าแบบมาเสิร์ฟแบบกระทะร้อนอ่ะ เล็กๆมีทุกอย่างเลยกุ้งหอยปูปลา อร่อยมากครับอยากให้มันโดนจริงๆ ไม่อยากจะพูด อร่อยอร่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้เนี่ยอะไรอะ เกี๊ยวเขาอะต้องบอกว่าแบบ ขึ้นชื่อจริงๆสมกับ ที่อะไรนะเขาดังมาจากเกี๊ยวใช่ไหมก่อนที่จะมาเป็นร้านเกี๊ยวหนองบัวซีฟู้ดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเด็ดจริงครับเกี๊ยวทำเองเส้นบะหมี่ก็ทำเองด้วยอร่อย
แต่ว่าที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือได้เจอคุณโอ๊ตเจ้าของร้านนะฮะที่ ผมก็ แหมวันทริปนี้นี่ได้เจอแต่คนน่ารักอ่ะที่ร้านเนี้ยมันค่อนข้างที่จะพิเศษตรงที่อาหารแต่ละอย่างเนี่ยถูกปากคนไทยมากเลยแล้วเชื่อว่าโหถ้าฝรั่งได้กินนะคงแบบเป็นลมอ่ะคงกรี๊ดอ่ะโหนี่คนไทยกินอาหารอร่อยกันขนาดนี้เลยนะแต่งจานไม่สวยไม่สำคัญแต่รสชาติเนี่ยถึงปากถึงคอเลย
เมนูที่ชอบนี่น่าจะ ผมชอบไอ้นี่นะไอ้ ห่อหมกที่อยู่ในมะพร้าวอ่อนอ่ะข้างในนี่แบบน้ำข้นเข้มข้นมากอร่อยครับอันนี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย นอกจากอาหารทั้งหมดอร่อยแล้วเนี่ย ลูกเจ้าของก็ยังน่ารักด้วยซึ่งก็เข้าทางพวกเราที่จะ เรียกว่าฉอเลาะไปเรื่อยอ่ะก็ก็ก็น่ารักอ่ะ
Reach to the sky from the bottom, living out the dreams that have all came true. Now I'm trying to reach to the stars from the heavens, never giving up like they thought I'd do. Though still I'm trying to reach to the sky from the bottom, living out the dreams that have all came true. Now I'm trying to reach to the stars from the heavens, never giving up like they thought I'd do. This is all I know, all I know, all I know.